การติดต่อครั้งแรก การประชุมสวรรค์กับเหล่ามนุษย์ต่างดาว หรือผู้เยี่ยมชมจากแดนไกล เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุด ในประวัติศาสตร์ ถึงเวลาติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก เมื่อเร็วๆนี้ จำนวนการพบเห็นเรือยาน ยู เอฟ โอ เพิ่มขึ้นทุกที่ หลายคนได้รับข้อความลึกลับจากแหล่งที่ไม่ปรากฏชื่อ ผู้คนแตกแยกกันในความคิดเห็น บางคนคิดว่ามันเป็นการหลอกลวง แต่ความจริงก็คือ ถึงเวลาแล้วที่เหล่ามนุษย์ต่างดาวจะติดต่อกับเรา เราทุกคนจะได้เห็นยานอวกาศขนาดมหึมา จากสมาพันธ์กาแล็กซี่ ลงมาจากท้องฟ้า และลงจอดในบริเวณเมืองของเรา ในไม่ช้า เมื่อพวกเขามาถึงโลก ธรรมชาติของโลกของเราจะเปลี่ยนไปอย่างมาก พวกเขากำลังมาช่วยเรา และสอนเราเกี่ยวกับชีวิต และวิธีที่เราสามารถอยู่ร่วมกัน อย่างกลมกลืน เป็นครอบครัวเดียวกันบนโลกใบนี้ ในบทความนี้ ฉันจะพยายามอธิบายให้คุณทราบว่าเกิดอะไรขึ้น มนุษย์ต่างดาว หรือผู้เยี่ยมชมเหล่านี้เป็นใคร และพวกเขาต้องการอะไรจากเรา เมื่อพูดถึงหัวข้อเรือยาน ยู เอฟ โอ มีคนสองกลุ่มหลัก ผู้ที่เชื่อในวัตถุบินได้ ที่ไม่ปรากฏชื่อ และผู้ที่ไม่เชื่อ แต่สิ่งที่สำคัญคือ การตระหนักว่าทั้งสองค่ายสมควรได้รับความเคารพจากกันและกัน ปรากฏการณ์เรือยาน ยู เอฟ โอ มีรูปร่างและขนาดต่างกัน เหล่ามนุษย์ต่างดาวกำลังมาและจะติดต่อกับเราเร็วๆนี้ เราสามารถปฏิเสธข้อเท็จจริงนี้ และถกเถียงกันยาวๆว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในวันนี้ พรุ่งนี้ หรือสัปดาห์หน้า แต่ความจริงก็ยังอยู่ ไม่ว่าเราจะเตรียมการเผชิญหน้าครั้งใหญ่กับเหล่ามนุษย์ต่างดาวในตอนนี้ หรือท้ายที่สุดแล้ว ไม่สำคัญว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด เพราะเราไม่พร้อมสำหรับพวกเขา เรารอช่วงเวลานี้มานานแล้ว ถึงเวลาแล้วที่สมาพันธ์กาแล็กซี่ หรือสหพันธ์กาแล็กติก จะติดต่อกับเรา นี่ไม่ใช่เรื่องหลอกลวง หรือเรื่องตลก แต่เป็นโอกาสสำหรับมนุษยชาติ ที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกของเรา และเราจะช่วยการเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราด้วยการดูแลซึ่งกันและกัน และรักษาโลกของเราได้อย่างไร ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการพบเห็นเรือยาน ยู เอฟ โอ ครั้งล่าสุดไม่ใช่เรื่องหลอกลวง และต้นกำเนิดมาจากนอกโลกของเรา เราอยู่ในช่วงเวลาที่เราจะได้เห็นเหตุการณ์ ในจักรวาลที่จะพิสูจน์ว่า โลกของเราเป็นเพียงหินอ่อน ขนาดเล็กที่โคจรรอบหนึ่ง ในดวงดาวนับไม่ถ้วน ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ ในขณะที่สื่อยังคงนำเสนอเรื่องราวของเรือยาน ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว สิ่งสำคัญคือ เราต้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นในทางจิตวิญญาณมากขึ้น ได้เวลาตื่นขึ้นและเตรียมพร้อมสำหรับติดต่อกับ สมาพันธ์กาแลกติก ผู้มาเยือนจากแดนไกล ไม่ใช่เรื่องลึกลับอีกต่อไป การติดต่อครั้งแรกจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และจะสั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม เราจำเป็นต้องสร้างที่พักพิงสำหรับครอบครัวของเรา และปกป้องพวกเขาจากอันตราย หรือโรคที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ เหล่ามนุษย์ต่างดาว หรือผู้เยี่ยมชมจะมาพร้อมกับผู้นำของพวกเขา ซึ่งจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับโลกของพวกเขา และภารกิจของพวกเขาบนโลกนี้ พวกเขาได้สร้างฐานบนดาวเคราะห์ นอกระบบสุริยะของเรา หรือแม้แต่ในอวกาศที่ไกลออกไป ซึ่งพวกเขาอยู่ร่วมกับเรา พวกเขาจะช่วยเราได้หลายอย่าง ด้วยเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่เรายังไม่รู้วิธีใช้อย่างถูกต้อง มีสัญญาณมากมาย ที่บ่งชี้ถึงการติดต่อที่ใกล้เข้ามาระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ต่างดาว การติดต่ออาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เมื่อเหล่ามนุษย์ต่างดาวตัดสินใจที่จะลงจอดบนโลก ของเรา สิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่นอนก็คือ ในที่สุดเวลานั้นก็มาถึง และในไม่ช้า เราทุกคนจะได้เห็นการติดต่อครั้งแรก ถึงเวลาเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเหล่ามนุษย์ต่างดาวกำลังจะมาและพวกเขามีเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยม และเหมือน มนุษย์ เราจะมีโอกาสติดต่อกับพวกเขา สำหรับพวกเราส่วนใหญ่ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงชีวิต เราต้องอ้าแขนต้อนรับพวกเขา และยืนหยัดเพื่อสันติภาพในโลกของเรา ในการติดต่อหน่วยงานที่สูงกว่า หรือติดต่อครั้งแรก คุณต้องเพิ่มการสั่นสะเทือน เพื่อให้ตรงกับพวกเขา แม้ในมุมมองที่เรียบง่ายที่สุด การสื่อสารกับสิ่งใดก็ตาม ก็เป็นไปไม่ได้ หากไม่มีภาษา วิธีที่สามารถใช้ได้คือการมุ่งเน้นไปที่การส่งความคิดเชิงบวก และความรัก ออกไปสู่จักรวาล คนดีจะมาช่วยเราแน่นอน จักรวาลเต็มไปด้วยความรัก ความงดงาม และปาฏิหาริย์ ขึ้นอยู่กับเราที่จะเรียนรู้วิธีการมองเห็น และรู้สึก จักรวาลเป็นสถานที่ที่เป็นมิตร เราแค่ต้องเรียนรู้วิธีพูดคุยกับมัน และขอสิ่งที่เราต้องการ เมื่อคุณเริ่มให้ความสำคัญกับการส่งความคิดเชิงบวก และความรักออกไปสู่จักรวาล มันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเองและจักรวาล คุณเป็นมากกว่าที่คุณคิด จำไว้ว่าจักรวาลประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย ไม่ใช่แค่มนุษย์เราทุกคนเชื่อมโยงกัน และร่วมกันทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้